สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Chilling Bio by Santa นะคะ หรือว่าชีววิทยาชิลๆ by Santa เนาะ วันนี้น้อง Santa จะพาทุกคนทำข้อสอบก่อนเรียนในเรื่องพืชนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาส่วนประกอบของพืชนะคะ ข้อใดกล่าวเกี่ยวกับหน้าที่ของใบถูกต้อง การหายใจของพืชอันนี้ถูกต้องนะคะ สืบพันธุ์ของพืชอันนี้เป็นหน้าที่ของดอกนะคะ เพราะว่า ดอก ใช้ในการสืบพันธุ์เนาะ อันนี้ลำเลียงน้ำเป็นหน้าที่ของรากนะคะ เพราะว่ารากมันอยู่ใต้ มันจะชอนชัยอยู่ตรง ใต้ดินนะคะ มันก็จะทำหน้าที่ในการดูดซึมน้ำจากดินเนาะ ลำเลียงอาหารนี่ก็เป็นหน้าที่ของรากค่ะ และสรุปว่าข้อนี้ตอบกอไก่นะคะ เพราะว่าการหายใจของพืชเนี่ยใบมันจะมีหน้าที่ 3 อย่างนะคะ ก็คือ 1. การสังเคราะห์ด้วยแสง 2. การหายใจ 3 คือการคายน้ำค่ะ เพราะว่าการคายน้ำก็คายน้ำออกทางใบนะคะ 2. เพราะเหตุใดดอกส่วนใหญ่จึงมีสีสันสวยงามกอไก่เพื่อช่วยในการคายน้ำ ไม่เกี่ยวค่ะ เพราะว่าการคายน้ำคือเป็นหน้าที่ของใบนะคะ เพื่อผลิตน้ำหวาน อันนี้ก็ไม่เกี่ยวค่ะ เพราะว่า ดอกไม้มีน้ำหวานอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องผลิตนะคะ เพื่อล่อแมลงมาตอมดอกไม้เพื่อผสมเกสรนี้ชัดเจนที่สุดนะคะ เพื่อเป็นที่อยู่ของแมลงอันนี้ก็ผิดอย่างแรงเลยค่ะ ข้อนี้ตอบขอควายนะคะ ต่อไปข้อ 3 ทุกอย่างเป็นพืชไม่มีดอกยกเว้นข้อใดกอไก่เฟิร์นข้าหลวงหลังลายนะคะ อันนี้ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเฟิร์นข้าหลวงหลังลายนะคะ เดี๋ยวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องซันต้าจะแทรกรูปมานะคะ อันนี้ก็คือเฟิร์นข้าหลวงหลังลายนะคะ มันจะเป็นตัวแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะมันมีดอกไหมให้ดูนะคะ มีแต่ใบไม่มีดอกนะคะ นี่ไม่มีดอกเนาะ แสดงว่าเฟิร์นข้าหลวงหลังลายไม่มีดอกนะคะ ข้อนี้ถูกค่ะ แล้วก็พลูด่างทุกคนน่าจะเคยเห็นพลูด่างอยู่ก็ไม่มีดอกเช่นกันนะคะลีลาวดีก็คือมันจะเป็นเหมือนต้นใหญ่ๆอะค่ะ แล้วก็ดอกมันจะเป็นสีขาวๆคล้ายดอกมะลิแต่ว่าไม่ใช่ดอกมะลินะคะ เป็นดอกลีลาวดีแล้วกลิ่นมันก็แบบหอมๆนะคะ ก็ใช่นะคะ เดี๋ยวเก็บ ข้อนี้ก็คือไม่ใช่พืชไม่มีดอกนะคะ เป็นพืชมีดอกเนาะ แล้วก็มอสทุกคนก็น่าจะเคยเห็นมันขึ้น ตามพื้นดินเลยค่ะ มอสมันขึ้นตามพื้นดินมันจะเหมือนเป็นใบเขียวๆนะคะ เล็กๆเนาะ ให้ทุกคนไปดูได้นะคะ มอสก็ใช่นะคะ เป็นพืชไม่มีดอกเหมือนกัน พืชมีดอกก็คือลีลาวดีค่ะตอบข้อคอควายนะคะ เพราะว่าข้อนี้เขาถามว่าทุกอย่างเนี่ยทุกข้อเนี่ยเป็นพืชไม่มีดอกหมดเลยค่ะ แต่มันจะมีข้อหนึ่งที่เป็นพืชมีดอกนะคะ ก็คือตอบว่าลีลาวดีเนาะ ไปข้อ 4 ข้อใดกล่าวเกี่ยวกับพืชมีดอกและไม่มีดอกถูกต้อง พืชมีดอกจะใช้ดอกในการสืบพันธุ์ อันนี้ใช่ค่ะ เพราะว่าพืชมีดอกก็ต้องใช้ดอกในการสืบพันธุ์ เพราะว่าดอกเนี่ยมันเป็นอวัยวะสำคัญในการสืบพันธุ์เลยนะคะ แล้วก็พืชมีดอกจะต้องมีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมีย ใช่ ก็ไม่จำเป็นค่ะ ไม่จำเป็นต้องมี เกสรเพศผู้กับเพศเมียนะคะ บางดอกไม่มีเกสรเพศผู้ บางดอกไม่มีเกสรเพศเมียนะคะ เขา แบบนั้นถ้ามีเฉพาะเกสรใดเกสรหนึ่งเขาจะเรียกว่าเกสรเขาจะเรียกว่าดอกไม่สมบูรณ์เพศนะคะ แต่ว่าถ้าบางตัวเนี่ยมีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมีย แต่ว่าไม่มีกลีบเลี้ยงหรือไม่มีกลีบดอกบางส่วนก็อาจจะแบบว่า ก็อาจจะเรียกว่าเป็นดอกที่ไม่ครบส่วนแต่สมบูรณ์เพศนะคะ อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ผิดนะคะ แล้วก็พืชไม่มีดอกไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ ไม่จริงค่ะ พืชไม่มีดอกไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ไม่จริงค่ะ เพราะว่าพืชไม่มีดอกมันก็สืบพันธุ์ได้เหมือนกัน แต่มันอาจจะใช้วิธีอื่น เช่น การสร้างสปอร์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ผิดนะคะ แล้วก็งองูพืชมีดอกบางชนิดไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ อันนี้ ถ้าเป็นพืชมีดอกนะคะ มันสืบพันธุ์ได้หมดเลยค่ะ แต่ว่าข้อนี้เขาบอกว่า พืชมีดอกบางชนิดไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ อันนี้ก็ผิดเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็ผิดนะคะ ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ค่ะ ได้คำตอบแล้วเร็วมากเลย บางคน เห็นน้องซันต้าแบบว่าวิเคราะห์แบบ เร็วก็คิดว่าแบบ ได้อ่านโจทย์ละเอียดไหมคะ <laughs> แต่อ่านโจทย์ละเอียดค่ะ แล้วก็วิเคราะห์ได้นะคะ ต่อไปข้อใดกล่าวผิด พืชใบเลี้ยงเดี่ยวมีรากแก้วข้อนี้ผิดอย่างแรงค่ะ เพราะว่ามันแบบ ว่า พืชใบเลี้ยงเดี่ยวต้องมีรากฝอยค่ะ ไม่ได้มีรากแก้วนะคะ ใบเลี้ยงเดี่ยวก็คือจะมีรากฝอยนะคะ ไปพืชใบเลี้ยงคู่มีรากแก้ว พืชใบเลี้ยงคู่มีรากแก้ว ถูกต้องค่ะ ใบพืชใบเลี้ยงเดี่ยวมีท่อลำเลียง นี่เติม คือมี จริงๆแล้วพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็คือมีท่อลำเลียง เดี๋ยวน้องซานต้าเติมเพิ่มนะคะ โอเค พืชใบเลี้ยงเดี่ยวมีท่อลำเลียงเป็นระเบียบข้อนี้ ผิดนะคะ เพราะว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวไม่ได้มีท่อลำเลียงเป็นระเบียบเนาะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวมีท่อลำเลียงกระจัดกระจายนะคะ กระจัดกระจาย แล้วก็งองูบอกผิดทั้งกอและคออ่ะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ อ่ะ งอ เขาบอกว่าข้อใดกล่าวผิดก็ตอบงองูไปเลยค่ะ เขาบอกว่าผิดทั้งกอและคอนะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวทุกคนต้องรู้ก่อนต้นมะพร้าวเป็นพืชอะไรนะคะ ต้นมะพร้าวเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็คือมีอะไรบ้างก็คือแบบว่าเส้นใบขนานนะคะ ใช่ค่ะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะเส้นใบขนาน แล้วก็เส้นใบร่างแหนี่เป็นไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ที่มีเส้นใบเป็นร่างแหเนาะพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ แล้วก็รากแก้วไหม อ่ะไม่ใช่ค่ะ แบบ อันนี้จะเป็นของใบเลี้ยงคู่นะคะ เป็นรากแก้วนะคะ แต่ว่าต้นมะพร้าวเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวก็ต้องเป็นรากฝอยค่ะ ใบท่อเราเรียงเป็นระเบียบไม่ได้เป็นระเบียบนะคะมันกระจัดกระจายเนาะเพราะว่า ต้นมะพร้าวเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็กระจัดกระจายนะคะ ข้อนี้ผิดนะคะ ผิดแบบมหันต์เลย <laughs> ไป ตอนนี้ก็เข้าสู่เรื่องการสังเคราะห์แสงแล้วนะคะ ข้อนี้ก็ถามว่า A B และ C คือสารใดนะคะ A ก็คือจะเป็น แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ก็คือปัจจัยสำคัญของการสังเคราะห์แสงก็คือจะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำ ไปแล้วก็ไปทำปฏิกิริยากับแสงกับคลอโรฟิลล์แล้วก็ได้กลูโคสบวกกับออกซิเจนและน้ำนะคะ A B และ C คือสารใดกอไก่ O2 ไม่ใช่ค่ะ มาข้อแรกก็ผิดเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ O2 คือออกซิเจนนะคะ ออกซิเจนไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญเนาะมันคือผลผลิต นะคะ แล้วก็ CO2 อันนี้ CO2 อ่ะถูกเก็บไว้ มีออกซิเจน แล้วก็ CH2O อ่ะถูกต้องเก็บไว้ก่อนนะคะอ่ะ เก็บไว้ก่อนข้อนี้ผิดนะคะ เพราะว่ามีอันนี้ผิดเนาะ ต่อไปคอควาย H2O มันจะมี2ตัวเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ CO2 มัน เดี๋ยวนะคะ CO2 มันเป็น ถ้าเกิดว่าพืชมันปล่อย CO2 ออกมาแล้วสัตว์จะหายใจโล่งเหรอคะ ไม่ใช่นะคะ ก็ ไม่ใช่นะคะ ข้อนี้ก็ผิด O2 เหรอคะ O2 นี้เป็นผลผลิตอยู่ค่ะ ใช่ แต่ว่าผิดต้องมี2ข้อที่ผิดก็คือถือว่าผิดนะคะ ต่อไป CO2 อ่ะ CO2 ถูก H2O H2O ถูก เดี๋ยวนะคะ ข้อนี้ O2 ต้องมาอยู่ก่อน H2O นะคะ แต่ว่าจริงๆมันก็ได้หมดเลยค่ะ มันก็สลับกันนิดเดียว มันก็ไม่เป็นไร ข้อนี้ตอบได้ทั้งขอไข่และงองูนะคะ ขอไข่และงองูนะ เพราะได้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ไปข้อ 8 ทุกข้อเป็นปัจจัยสำคัญในการสังเคราะห์ด้วยแสงยกเว้นข้อใด แสงถูกต้องค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญแน่นอน น้ำตาลกลูโคสไม่ใช่ค่ะ น้ำตาลกลูโคสเป็นผลผลิตนะคะ คาร์บอนไดออกไซด์ก็ใช่ค่ะ แล้วก็คลอโรฟิลก็ใช่ ข้อนี้ตอบน้ำตาลกลูโคสนะคะ 9 พืชใช้สิ่งใดในการสืบพันธุ์ อันนี้แน่นอนเลยค่ะ ใช้ดอกนะคะ นะ แล้วก็พืชได้มีดอกจะสืบพันธุ์อย่างไร ก็ที่น้องซันต้าพูดไปเลยค่ะ ก็ต้องสร้างสปอร์นะคะ เรียบร้อยแล้วในการ เฉลยแบบในการพาทำแบบทดสอบก่อนเรียนเรื่องพืชนะคะ ก็ถ้าใครทำได้น้อยหรือว่าทำได้แบบว่าอาจจะครึ่งหนึ่งหรือไม่ก็ไม่ถึงครึ่งไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่านี่เป็นแบบทดสอบก่อนเรียน แต่ว่าถ้าคนที่ฟังสรุปของน้องแซนต้าเนี่ยคะที่กำลังจะสรุปเนี่ย น้องแซนต้าเชื่อว่าทุกคนต้องทำแบบทดสอบหลังเรียนเรื่องพืชเนี่ยได้เยอะกว่าเดิมแน่นอนค่ะก็ส่วนใครที่ทำเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็ ไว้เจอกันในคลิปสรุปนะคะ สวัสดีค่ะ